แฟนคลับส่งความรักให้มิว-กลัฟล้นโซเชียลผ่านแฮชแท็กรักมิว-กลัฟวิบวับลัฟเลิฟฮอตขึ้นเทรนด์ หวานใจของสองหนุ่ม มิว-กลัฟ ส่งความรักแบบเต็มคาราเบล สนั่นโซเชียลผ่านแฮชแท็กรักมิว-กลัฟวิบวับลัฟเลิฟฮอตติดเทรนด์ในช่วงเช้าวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนเรียบร้อยแล้ว มาตามนัดทุกเช้าวันพฤหัสบดีสำหรับหวานใจสองหนุ่มมิวศุภศิษฏ์และกลัฟคณาวุฒิที่ขยันมาส่งกำลังใจบอกรักบอกคิดถึง พร้อมกับแฮชแท็กแต่ละสัปดาห์ไม่เคยซ้ำ แต่อ่านแล้วชื่นใจแทนมิว-กลัฟสุดๆ สำหรับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน แฟนๆ ส่งความรักแบบเต็มคาราเบลผ่านแฮชแท็กรักมิว-กลัฟวิบวับลัฟเลิฟทำให้ฮอตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตามธรรมเนียม แถมยังแชร์โมเมนต์น่ารักของคู่นี้ให้ได้ชมกันอีกด้วย